หลับตาสิที่รัก ใน
ใครฟังมากกว่าหนึ่งรอบยกมือขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตความเคลื่อนไหวซุปตาลูกทุ่งของไทย ลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตกันนะคะ ไมค์หมดหนี้เมื่อวานนี้ช่วงโชว์เปิดศึก ใครพลาดนะคะ รีบไปชมย้อนหลังด่วนที่ Facebook ไมค์หมดหนี้หรือ YouTube ไมค์หมดหนี้ก็ได้นะคะ โชว์เปิดศึกนะคะ เมื่อวานนี้ลูกชายแห่งชาตินะคะ ไรอัลกาจบัณฑิต หยิบเอาเพลงหลับตานะคะ มาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ในรายการไมค์หมดหนี้เพราะมากนะคะ เพราะมากจริงๆค่ะ ฟังหลายรอบมากๆนะคะ มีใครนะคะ ฟังมากกว่า ห้ารอบยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพลงนี้นะคะ หลับตาฟังแล้วแบบมีความสุขมากๆนะคะ เสียงน้องไรอันนะคะ นุ่ม ทุ้ม บอกไม่ถูกค่ะ บอกได้คำเดียวว่าเพราะมากสมกับเป็นซุปตาจริงๆค่ะ ซุปตาแห่งวงการลูกทุ่งของเรานะคะ ยกให้เขาเลยค่ะ น้องไรอัลกาจบัณฑิตของเราค่ะ มาต่อกันด้วยโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ซุปเปอร์มัมวันอังคารนี้รวมตัวช็อตฟิลสุดมันกับสามหนุ่ม rsf ไรอันซันฟอร์ม เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอันแล้วก็น้องซันน้องฟอร์มนะคะ ก็คืนนี้ห้ามพลาดนะคะ รายการซุปเปอร์มัมค่ะ ออกอากาศทุกวันอังคารนะคะ วันนี้อังคารที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าพลาด รอชม รอให้กำลังใจน้องๆกันนะคะ ในรายการซุปเปอร์มัมค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และคิวงานของน้องไรอันในวันนี้นะคะ น้องก็ถ่ายรายการค่ะ พรุ่งนี้ว่างนะคะ วันที่ แปด ก็ถ่ายรายการ วันที่ เก้า ก็ถ่ายรายการค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมกดติดตามช่องป้าเล็กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของน้องไรอันกาจบัณฑิตค่ะ แล้วก็กดติดตาม Facebook น้องไรอันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ